สี่สิบห้าครับเก้าสิบนะครับ ขอบล้อเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับทุกคน สิบเจ็ด หนึ่งจุดสี่ โอ้โห ดี ที ดี ด้วย เป็นท่อนะครับของเจมนะครับผม นี่ ครับ เป็นสวิงอาร์มโคตรย่นเลยทุกคน สวิงอาร์มจะย่นอะไรขนาดนี้ ดู หนึ่งนิ้วอ่ะ สองนิ้วไม่ได้แต่หนึ่งนิ้วอ่ะ หนึ่งนิ้วสอด ท่อหนึ่งนิ้วสอด โอ้โห โอ้เตี้ยมาก รถเวฟร้อยสิบ i L E D สีน้ำเงิน โห ต้องบอกเลยว่าโคตรจะเตี้ยเลยครับผม อ่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ รถเวฟร้อยสิบ i L E D สีน้ำเงินนะครับ ต้องบอกเลยว่าทรงโคตรสุดเลยครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูทรงเลยดีกว่านะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวอล์กกัน วอล์กมาวอล์กกันนะทุกคนนะ เออ นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวดูโฉมหน้ากันก่อนนะฮะ นี่ ไอเทมพิเศษนะฮะ นี่เป็นไง นายมะตูมนะฮะ โอ้โห อย่างจ้าบนะฮะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้จัดทรงได้โคตรโหดและก็เตี้ยมากเลยทุกคนเห็นไหม อ่า โคตรเตี้ยเลยฮะ ของแต่ง เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันก่อนไหม เออ ของแต่งนะฮะ จะเป็น นี่นะฮะ ฝา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวครอบด้านบนนะทุกคน ตัวครอบด้านบนนะครับ เป็นคาร์บอนนะฮะทุกคน เออ เป็นไง สวยนะ ผมว่ามันเงามากเลยอ่ะ มันเงามากเลย ไล่ลงมานะฮะ เป็นน็อตพอสนะฮะ นี่ น็อตพอสตรง ตะกร้านะครับ แล้วก็ เข้ามาด้านล่างนะทุกคนนะ เออ นี่ กล้องจะเป็นสันๆนิดนึงนะทุกคน นี่นะครับ มือลิงเป็นพอสนะครับ น็อตพอสนะครับ น็อตเพานะครับ แกนเพาก็เป็นพอสนะทุกคน ส่วนดุมเป็นดุมเจาะนี่เห็นไหมดุมเจาะ ดุมเจาะโคตรจ้าบเลยฮะ ล้อโอ้โห โคตรเตี้ยเลยครับ โอ้โห ดูแก้มยาง ดูแก้มยางนะฮะ ว่าใช้เป็นเบอร์อะไรนะทุกคนนะ ต้องบอกเลยว่า สี่สิบห้าทับเก้าสิบ นะครับ นิ้วหนึ่งได้มั้ง สี่สิบห้าครับเก้าสิบ นะครับ ขอบล้อเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับทุกคน สิบเจ็ด หนึ่งจุดสี่ โอ้โห ดีทีดีด้วย อย่างสุดนะครับ ของไทยแลนด์นะครับทุกคน นี่เป็นไง นะฮะ ไล่มาส่วนนี้นะฮะ เป็นท่อนะครับของเจมส์นะครับผม นี่ ท่อเจมส์นะครับ ไล่น็อตยึดนะครับ ไล่น็อตยึดฝาครอบคันครับ เป็นของ พรอส นะฮะ นี่ ข้างหลังนะครับ เป็นสวิงอาร์มโคตรย่นเลยทุกคน สวิงอาร์มจะย่นอะไรขนาดนี้ ดู เหลืออยู่นิดเดียวทุกคน โคตรย่นเลย โอ้โห โคตรเชงอ่ะคันนี้ เต็มกล้ามจริง โอ้โห นะฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูคอท่อดีกว่า ว่ามันจะต่ำขนาดไหนทุกคนนะ หนึ่งนิ้วอ่ะ สองนิ้วไม่ได้แต่หนึ่งนิ้วอ่ะ หนึ่งนิ้วสอด ท่อหนึ่งนิ้วสอด โอ้โห โคตรสุดอ่ะ เออ อันนี้สุดกว่า อะไรเนี่ย มารีเอ้ย มารีเป็นหมาที่เวลาเห็นผมถ่ายคลิปนะครับ เขาจะมาอ้วนอัวใกล้ๆนะครับ เหมือนจะมาออกกล้องด้วยนะทุกคนนะ เออ มาฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็ไล่น็อตพอร์ตนะทุกคน มาไล่น็อตพอร์ตนะครับ สวยนะ ดูสะอาดดี โอ้โห ดูน็อตกลาง ก็เป็นพลอสนะฮะ โชคนะครับนี่เป็นของ พลอสนะครับ น็อตยึดก็ยังเป็นพอร์ต ไล่น้ำเงินทั้งหมดเลยทุกคน ดูสิ่งงามดูล้อ โอ้โห แล้วนี่ดูช่องว่าง โคตรย่น โอ้โห ย่นโคตร สุดอะ แล้วนี่ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็น โคตรย่นคือขาตั้ง ขาตั้งย่นโคตร โคตรสั้นอะเออ สั้นขนาดไหน เดี๋ยวมาดูนี่ทุกคน ประมาณสามนิ้วได้อะสามนิ้วผมนะ สามนิ้วมืออะ โอ้โหโคตรสั้น นี่ น็อตขาเกียงเป็นพอสอ่ะเออ สุดปะล่ะ แต่นี่ ทุกคน ผมไปเห็นน้องโหลดหน้า อยากรู้ไหมวิธีโหลดโหลดยังไงมาดูกันนะ ต้องบอกเลยว่าวิธีโหลดโคตรเอาอ่ะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม น้องโหลดโคตรสุดอ่ะ เออ นี่ เนี่ยโอ้โห สุดยิ่ง กระบอกโช้คก็เป็นกระบอกกลึงด้วยนะไอเบามาก คันนี้เบามากเลยนะทุกคน ดูดิ เขาแช่เลยเราไม่รู้แต่โคตรโหดอ่ะ เออนะฮะ แล้วนี่นะครับโหลด โหลดหน้าสุดไม่สุดดูตรงนี้ โอ้โหอันนี้ยางนะยางนอกเนี่ย ยางนอกเนี่ยโอ้โห สุดอ่ะเออ สุดรอบคันเป็นไงครับคันนี้สุดอยู่นะ สุดเลยแหละ โอ้โห เออ ทุกคนคือ ใครอยากได้ดีมซุปเปอร์ครับ มาแลกกับผมได้นะเออใครที่มี เวฟร้อยสิบ i L D สีอื่นก็ได้แต่ใครมีสีน้ำเงินยิ่งดีผมชอบมากเลยสีน้ำเงินตอนนี้นะครับสีแดงก็ได้นะฮะสีอื่นก็ได้นะทุกคนถ้ามีเวฟร้อยสิบ i L D นะเออผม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 แลกอยู่นะ ของเก่ารถดีมเอกสารครบนะครับมีให้นะครับ สามารถไปประกอบเป็นรถเดิมขี่ก็ได้หรือว่า เป็นรถเชงเดิมๆที่ผมแต่งไปอยู่แล้วก็สวยนะเออโหดเหมือนกันสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของรถแต่งได้โหดมากนะครับ เออเป็นไงตอนแรกว่าจะเป็นรถตัวเองอะไม่ใช่นะฮะไม่ใช่รถตัวเองฮะรถน้องนะฮะรถน้องแถวบ้านนะฮะ น้องเขาโอ้โหแต่งรถแบบ แต่งกับเพื่อนอ่ะแล้วแต่งกันโหดมากเลยนะ ทรงโคตรได้อ่ะเออ เดี๋ยว มาดูมาดูมาดูตอนผมคล่อมดีกว่านะทุกคน ตอนผมคล่อมมันจะเป็นยังไงนะคือมันต่ำมาก ตรงถนนเนี่ยมันเป็นหลุมนะ เออมันเป็นหลุมเดี๋ยวมาดูตอนผมคล่อมดีกว่า ว่ามันจะเป็นจักไดนะทุกคนนะเออ เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ไม่มีตากล้องก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะฮะนี่ เป็นไง เตี้ยไหม คือคือมันมันจอดอยู่ในหลุมอ่ะมันมันก็เลยจะ เป็นต่ำนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้ไม่มีหลุม โอ้โห ชนอ่ะ รถน้องชนแล้วอ่ะชนพื้นแล้วโอ้โหโคตรเตี้ยเป็นไงครับ เป็นไงท่านี้ เออ ปัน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  ฮะ <laughs> โคตรโหดเลย ต้องบอกเลยเดี๋ยวหลบรถก่อนนะลุงลุงที่มาลุงที่มา ลุงที่มา <laughs> ถ่ายคลิปครับลุงที่มาเลยมาเลย คือคือ เอาจริงพอพอผมนั่งลงเนี่ยเห็นไหม ขูดแล้วอ่ะขูดพื้นแล้วอ่ะเออแบบ รถน้องเตี้ยมากนะทุกคนอ่ะก็จะขับยากนิดนึงนะ รถน้องไม่มีเบรกหลังเพราะว่ารถรถค่อนข้างจะเตี้ยนะทุกคน เออก็จะประมาณนี้อ่ะอย่างนี้จะไม่ติดนะแล้วดูขาตั้ง ถ้าผมจอดหลุมแบบเนี้ยขาตั้งเป็นไง เออนี่รถจะรถจะเอียงประมาณนี้นะทุกคน สวยอ่ะผมชอบเลยอ่ะ เอาจริงแอบแอบแอบขอน้องอยู่นะแบบเออน้องแบบพี่มี อ่าดีมซูเปอร์ครับน้องอยากอยากอยากจะแลกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ก็ ก็แบบเจอประมาณนี้นะครับเออเออผมลืมไปถ้าใครอยากมี เค อาร์ สักคันหนึ่งราคาไม่แรงนะครับ ติดต่อเฟซผมได้นะผมขายผมจะขาย เค อาร์ ผมอยู่นะเพราะว่ามันไม่ได้ขี่ ก็ปล่อยออกไปก่อนนะเดี๋ยวเราเก็บตังค์มีเงินแล้วซื้อมาใหม่ได้นะทุกคนนะก็คือถ้าใครอยากได้นะครับมาคุยราคาผมนะ ผมปล่อยประมาณสองหมื่น สามหมื่นประมาณนี้แหละไม่แพงหรอก ปล่อยถูกๆรถขับได้ขับขับโอเคเลยขับ ขับดีด้วยนะฮะทุกคน แต่ แต่มันไม่ได้ขับอะรถมันเยอะนะฮะช่วงนี้ก็ พักฟื้นร่างกายนะทุกคนเออพักฟื้นร่างกายอยู่มันก็เลยไม่ได้ไปไหนนะถ้าจะขี่ก็จะ แบบไปกับแม่อะไรเงี้ยเออประมาณนี้เพราะว่า เดินทางด้วยด้วยตัวเองก็เดินทางได้นะขี่รถยนต์ไปได้อยู่นะครับทุกคน โอ้โห สปริงเออลืมบอกสปริงยังเนี่ย สปริงย่นนะทุกคนโคตรโหดอ่ะ เออสวยนะคันนี้ นานๆช่องนายมะตูมจะมีรถทรงแบบนี้มาให้ทุกคนดูกันทุกคนนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ชอบคันนี้ชอบมากชอบมากจริงๆนะทุกคนเออ แต่น้องเขาไม่ปล่อยหรอกนะเออ น้องเขามีแต่ซื้อเพิ่มนะ <laughs> เออก็ชอบมากจริงๆนะสำหรับคันนี้นะครับ clean สะอาดนะครับ สะอาดมากแล้วก็ใหม่มากๆด้วยนะทุกคนนะ ก็ถ้าชื่นชอบปีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube นายมะตูมด้วยนะครับนายมะตูมมี TikTok ด้วยนะ พิมพ์ภาษาไทยนายมะตูมก็ขึ้นนะครับทุกคนอ่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมทุกคน บ๊ายบาย